สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาชมการทำกระถางนะครับผม เป็นแบบใหม่นะครับผม แบบรูปกลมๆคล้ายๆโอ่งนะครับผมแต่ลองทำดู ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ส่วนที่ใช้นะก็เป็นท่อ พี วี ซี นะครับผมแล้วก็ตัดเป็นลวดลายไป นะครับ ทำเป็นสองชุดนะครับผม นี่ฮะ สองชุดตัวนี้ก็เป็นชุดนอกนะครับผมชุดแต่งปูน ตัวนี้ก็จะเป็นชุดทรายนะครับผม ตัวจะใช้ก็ใช้เหล็กสามหุ่นนะครับผมงอลงไปตัวนี้ก็จะเป็น ท่อ พี วี ซี ข้างในก็จะเป็นรูปปูนกลมๆนะครับผมเพื่อตั้งให้มันอยู่กับท่อตัวนี้นะครับผม ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมให้เราทำแบบนี้ ลองทำดูนะครับผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ถมทรายไปหมดเลยนะครับ ก็อยู่ในช่วงการทดลองนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมการทำกระถาง เนี่ยนะครับก็ปั้นทรายก่อนนะครับ ก็หัดทำดูทำไว้ใช้เองนะครับผม ก็ถ้ามีคนขอซื้อก็ก็ขายไปนะครับผมเป็นรายได้เสริมไป เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่นะครับผม ก็ อยู่ในช่วงการแต่งทรายนะครับ ก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ฮะ ก็อยู่ในช่วงการทดลองนะครับ ลองทำเองทำไว้ใช้เอง ไปหมุนไปเรื่อยๆครับผมให้ทรายมันเสมอกันนะครับ นี่นะครับก็ ก็ตัวนี้จะไม่ใช้นะครับผมตัวนี้ ให้เรากดลงเลย เพราะว่าตัวนี้ ตัดผิดนะครับผม ต่อไปก็ให้เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากตัวทรายออกนะครับผม แล้วก็ลองใส่ตัวนี้ดู ตัวนี้จะเป็นตัวรีดปูนนะครับผม ตัวนี้ก็จะห่าง ประมาณนี้นะครับผม สองเส้นนะครับ เนี่ยอาจจะเป็นปัวรีดปูนนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวรีดปูน ไปก็ ราดน้ำปูนนะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ได้แกะเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะแห้งแล้วนะครับผม ก็ช่วงแกะไม่ได้ถ่ายนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีการทาสีนะครับผม ลงสีขาว นะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับผม ก็แกะไปแล้วนะครับผม เห็นฮะ ใหญ่นะครับ ก็เป็นข้างในนะครับผม นี่นะครับผม เป็นกระถางปูนนะครับผมแบบโอ่งนะครับผมทำเองนะครับผม แบบก็แบบของตัวเองนะครับผม อยู่ในช่วงการทำทดลองนะครับผม นะครับผม นี่นะครับผมก็ได้ลงสีไปแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม กว้างมากเลยนะครับ ทำแบบเรียบง่ายง่ายๆนะครับผม ก็สามารถดูแล้วก็ศึกษาทำตามได้นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ